เรียนคณะท่านกรรมการผู้ประเมินการขอมี หรือเลื่อนวิทยฐานะที่เคารพทุกท่าน ดิฉัน นางสาวพันทิวาติคำรำ ปัจจุบันดำรงตำแหน่งครูยังไม่มีวิทยฐานะ ปฏิบัติการสอนตั้งแต่ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สองในรายวิชาภาษาอังกฤษ กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาต่างประเทศ และระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หก ในรายวิชาคณิตศาสตร์ กลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ โรงเรียนบ้านละโว สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษา นครราชสีมา เขตเจ็ด บริบทโรงเรียน โรงเรียนบ้านระโว ตั้งอยู่หมู่ที่ ยี่สิบเอ็ด ตำบลประสุข อำเภอชุมพวง จังหวัดนครราชสีมา เปิดการเรียนการสอนระดับชั้นอนุบาลปีที่หนึ่ง ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม นักเรียนทั้งสิ้น หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า คน ครูและบุคลากรจำนวน สิบเก้า คน สภาพปัญหาที่มาแรงบันดาลใจในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ จากการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนรายวิชาภาษาอังกฤษพื้นฐาน ของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ ดิฉันพบสภาพปัญหาในการจัดการเรียนรู้ และได้นำปัญหาจากการวิเคราะห์ผู้เรียนรายบุคคล เข้าร่วม พี แอล ซี กับคณะครูโรงเรียนบ้านละโว และได้ทราบปัญหาในการจัดการเรียนการสอนคือ หนึ่ง นักเรียนไม่รู้คำศัพท์ สอง นักเรียนขาดทักษะในการถาม ตอบ และการสื่อสารประโยคง่ายๆ ที่ใช้ในชีวิตประจำวัน สาม นักเรียนขาดความมั่นใจในการแสดงออก และ สี่ ภาษาอังกฤษเป็นวิชาที่ยาก และไม่สามารถนำมาใช้ในชีวิตประจำวัน เทคนิคและวิธีการในการแก้ปัญหา จากปัญหาข้างต้น ดิฉันได้ศึกษาการจัดการเรียนการสอนรายวิชาภาษาอังกฤษ ว่ามีเทคนิคการสอนอะไรบ้าง ที่สามารถนำมาจัดการเรียนการสอน ให้นักเรียนเกิดการเรียนรู้ เกิดความสนใจ และวิธีใดเหมาะสมที่สุดในการจัดการเรียนรู้สำหรับผู้เรียนในช่วงวัยนั้นๆ ให้เรียนรู้ได้อย่างมีความสุข สนุกกับบทเรียน และมีความมั่นใจในการแสดงออกในการเรียนรู้ในบทเรียนนั้นๆ ดังนั้นครูผู้สอนจึงจัดกิจกรรมการเรียนรู้รายวิชาภาษาอังกฤษ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง โดยใช้วิธีการดำเนินกิจกรรมแบบ Active Learning กระบวนการเรียนรู้ในรูปแบบการจัดการเรียนการสอนแบบ Communicative Language Teaching หรือ ซี แอล ที เป็นการเรียนการสอนที่เน้นการสื่อสาร ซึ่งเป็นกลยุทธ์ในการสอนที่ช่วยให้ผู้เรียนเข้าใจถึง ในสิ่งที่เรียนรู้ได้ด้วยตนเอง สร้างความสนใจ กระตุ้นให้เกิดการเรียนรู้ และปูทางให้กับการพัฒนาทักษะ โดยการนำรูปแบบการสอน ทู ดับเบิลยู ทรี พี เป็นการสอน ห้า ขั้นตอน ดังนี้ หนึ่ง ขั้นกระตุ้นทบทวนและปูพื้นฐานความรู้ Warm up สอง ขั้นนำเสนอเนื้อหาสาระ Presentation สาม ขั้นฝึกฝนโดยยึดผู้เรียนเป็นศูนย์ Practice สี่ ขั้นนำไปใช้หรือการบูรณาการความรู้ Production และ ห้า ขั้นสรุปความรู้ที่ได้รับจากกระบวนการเรียนรู้ Wrap up เพื่อกระตุ้นให้ผู้เรียนเกิดการเรียนรู้ ไปเป็นอย่างขั้นตอน โดยผู้สอนจะช่วยแนะนำแก้ไขและเสริมต่อในส่วนที่จำเป็น ซึ่งต่างจากการเรียนการสอนแบบเดิม ที่ใช้การป้อนความรู้จากครูผู้สอนเป็นหลัก โดยมีขั้นตอนดังนี้ ขั้นนำ Warm up หนึ่ง คุณครูทักทายนักเรียนตามช่วงเวลา สอง ครูและนักเรียนร้องเพลง One Little Finger ไปพร้อมๆกับวิดีโอ พร้อมกับทำท่าทางประกอบ สาม ครูทบทวนคำศัพท์เกี่ยวกับอวัยวะต่างๆของร่างกายที่เรียนมาในชั่วโมงที่แล้ว โดยใช้สื่อ PowerPoint และ สี่ ครูพูด Teacher say แล้วตามด้วยชื่ออวัยวะ แล้วให้นักเรียนแตะไปที่อวัยวะนั้นๆ เช่น Teacher say ear ให้นักเรียนแตะไปที่หู หรือ Teacher say nose ให้นักเรียนแตะไปที่จมูก เป็นต้น เพื่อทบทวนคำศัพท์เกี่ยวกับอวัยวะต่างๆอีกครั้ง ขั้นนำเสนอ Presentation หนึ่ง ครูนำเสนอคำศัพท์ส่วนต่างๆของร่างกายเพิ่มเติม โดยใช้บัตรคำศัพท์ แล้วให้นักเรียนออกเสียงตามครู สอง ครูนำเสนอประโยคคำถาม What is this? และประโยคคำตอบ This is mine แล้วตามด้วยชื่ออวัยวะ โดยใช้สื่อ PowerPoint พร้อมให้นักเรียนออกเสียงตามครู สาม ครูชูบัตรรูปภาพอวัยวะต่างๆของร่างกาย โดยใช้คำถาม What is this? ให้นักเรียนออกเสียงตามครู และครูตอบคำถามโดยใช้ประโยค This is mine แล้วตามด้วยชื่ออวัยวะ และนักเรียนออกเสียงตาม สี่ ครูชูบัตรภาพอวัยวะต่างๆของร่างกายไปเรื่อยๆ โดยใช้คำถาม What is this? แล้วให้นักเรียนดูรูปภาพ และตอบคำถาม โดยใช้ประโยค This is mine แล้วตามด้วยชื่ออวัยวะ และ ห้า ครูและนักเรียนฝึกกันสลับถามตอบเกี่ยวกับอวัยวะต่างๆของร่างกาย จนครบรูปภาพทุกรูปภาพ ขั้นฝึกฝนทักษะ Practice หนึ่ง ครูให้นักเรียนสุ่มบัตรภาพคนละหนึ่งบัตร สอง ครูให้นักเรียนนำบัตรภาพมาฝึกจับคู่ถามตอบเกี่ยวกับอวัยวะต่างๆของร่างกาย โดยใช้ประโยคคำถาม What is this และประโยคคำตอบ This is mine แล้วตามด้วยชื่ออวัยวะ สาม ครูให้นักเรียนแต่ละคู่ออกมาสนทนาหน้าชั้นเรียน แล้วให้เพื่อนประเมินการพูดของนักเรียนรายบุคคล สี่ ครูให้นักเรียนทำใบงานเรื่อง This is mine โดยครูอธิบายและชี้แจงคำสั่งให้นักเรียนอย่างชัดเจน ขั้นนำไปใช้ Production หนึ่ง ครูแจกหุ่นภาพร่างกายและแถบประโยคให้นักเรียนทั้งสามกลุ่ม หลังจากนั้นนักเรียนแต่ละกลุ่มช่วยกันติดแถบประโยคให้ตรงกับอวัยวะส่วนต่างๆของร่างกายให้ถูกต้อง กลุ่มใดเสร็จก่อน และถูกต้องจะเป็นผู้ชนะ สอง ครูให้แต่ละกลุ่มนำเสนอหุ่นภาพของตนเอง โดยใช้ประโยค This is mine ครูและเพื่อนกลุ่มอื่นๆ จะใช้คำถาม What is this ในการถามกลุ่มที่ออกมานำเสนอ ขั้นสรุปผลการเรียนรู้ Wrap up หนึ่ง ครูและนักเรียนร่วมกันทบทวนคำศัพท์เกี่ยวกับส่วนต่างๆของร่างกาย สอง ครูและนักเรียนร่วมกันทบทวนประโยคที่ใช้ในการถามและตอบเกี่ยวกับอวัยวะต่างๆของร่างกาย สาม ครูมอบหมายให้นักเรียนทำใบงานเรื่อง My Body เพื่อทำเป็นการบ้าน จากการจัดกิจกรรมการเรียนรู้รายวิชาภาษาอังกฤษ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง เรื่อง My Body โดยการจัดกิจกรรมการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning ส่งผลให้นักเรียนมีความสนใจ และกระตือรือร้นในการเรียน มีทักษะการคิดวิเคราะห์ในการออกเสียงคำศัพท์ การใช้คำถามและคำตอบเกี่ยวกับอวัยวะต่างๆ และพัฒนาทักษะทั้งสี่ด้าน ฟัง พูด อ่าน และเขียนได้ ซึ่งบรรลุวัตถุประสงค์ที่กำหนดไว้ ดังนี้ ด้านรู้ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง สามารถบอกคำศัพท์เกี่ยวกับอวัยวะต่างๆของร่างกาย ในร่างกายได้ผ่านเกณฑ์การประเมินระดับดีจำนวน หก คน คิดเป็นร้อยละ สี่สิบ และผ่านเกณฑ์การประเมินระดับดีมากจำนวน เก้า คน คิดเป็นร้อยละ หกสิบ และได้ผ่านเกณฑ์การประเมินระดับดีขึ้นไปทั้งหมดจำนวน สิบห้า คน คิดเป็นร้อยละ หนึ่งร้อย นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง สามารถบอกประโยค What is this ในการถาม และตอบ This is mine ตามด้วยอวัยวะ เพื่อระบุอวัยวะต่างๆของร่างกายได้ ผ่านเกณฑ์ระดับดีจำนวน เจ็ด คน คิดเป็นร้อยละ สี่สิบหกจุดหกหก และผ่านเกณฑ์การประเมินระดับดีมากจำนวน แปด คน คิดเป็นร้อยละ ห้าสิบสามจุดสามสาม และได้ผ่านเกณฑ์การประเมินระดับดีขึ้นไป ทั้งหมดจำนวน สิบห้า คน คิดเป็นร้อยละ หนึ่งร้อย ด้านทักษะกระบวนการ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง สามารถอ่านและเขียนคำศัพท์เกี่ยวกับอวัยวะต่างๆของร่างกายได้ผ่านเกณฑ์ระดับดีจำนวน เจ็ด คน คิดเป็นร้อยละ สี่สิบหกจุดหกหก และผ่านเกณฑ์ระดับดีมากจำนวน แปด คน คิดเป็นร้อยละ ห้าสิบ สามจุดสามสาม และได้ผ่านเกณฑ์ระดับดีขึ้นไปทั้งหมด สิบห้า คน คิดเป็นร้อยละ หนึ่งร้อย ด้านคุณลักษณะ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่ง มีวินัย มีความกระตือรือร้นในการทำกิจกรรม ใฝ่เรียนรู้และมุ่งมั่นในการทำงาน ผ่านเกณฑ์ระดับดีจำนวน หก คน คิดเป็นร้อยละ สี่สิบ และผ่านเกณฑ์ระดับดีมากจำนวน เก้า คน คิดเป็นร้อยละ หกสิบ และได้ผ่านเกณฑ์การประเมินระดับดีขึ้นไปจำนวน สิบห้า คน คิดเป็นร้อยละ หนึ่งร้อย และสุดท้ายนี้ ดิฉันต้องขอขอบพระคุณคณะกรรมการทุกท่านที่รับชมคลิปวิดีโอนี้ และคุณครูก็เชื่อมั่นว่าคณะกรรมการทุกท่าน รู้สึกถึงความรัก ความใส่ใจที่คุณครูต้องการที่จะถ่ายทอด ให้กับลูกศิษย์ทุกคนจนสุดความสามารถของตนเอง ขอขอบพระคุณคณะกรรมการทุกท่านอีกครั้ง สวัสดีค่ะ